ว้าวเราถึงที่ไหนคะ
โอ้โห
ที่พักแล้วค่ะ Sofitel ว้าวสวยไหมมีช้างกี่ตัวเนี่ย
ไม่ใช่
มีจระเข้ด้วยเห็นไหม
ไปจับอ่ะ
ไปจับได้เปล่าลุยน้ำเข้าไปสิ ลุยน้ำเข้าไปเลยนะ
เปียกน้ำได้ไหม
เปียกได้ป่ะล่ะมันร้อนนะ ป้าเอากระเดเข้ามานี่ก่อนครับ
เปียกน้ำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะเอาเดี๋ยวไปหามีไป มีเช็คอินอยู่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องพักนะคะ โอเค ดูหินเต็มเลย
ไหน
เนี่ยหินเนี่ย
ทำไมเห็นเต็ม
เขามาทำกำแพง
มันมาแพง
สวยไหม
สวย
เราเดินตามมามี
ไม่เอาออกอ่ะ
เขาบอกไม่ได้เขาใส่เหล็กไว้แล้วนะ เห็นไหม
อะไรนะ
เขาใส่เหล็กไว้แล้วไง
เฮ้ยเหล็กไปแล้ว
เต็มเลยเนี่ยเห็นไหม สวยมากเลย
สวยมากเลย
สวยไหม
ขึ้นรถกัน
ไม่ต้องขึ้นเขาให้เดินไป บอกเดินไปก็ได้
ตอบไม่ตั้งขึ้นรถ
บอกไม่ต้องขึ้นรถหรอกเดินไปก็ได้แล้วโตแล้ว
ใครอ่ะ
โตเลยโตแล้วไง
ค่ะ ค่ะเรา
วันตอนไหน ห้องแอร์ดิ
อุ้ย ป้า
อ๋อสัตว์ผู้ใหญ่
ป้าผู้ใหญ่อ่ะ
ก็เดินทะลุตรงนี้ก็ได้อะค่ะหรือว่าจะเดิน
อุ้ย
นี่มีสัตว์ผู้ใหญ่เห็นไหม ว้าวว้าวไหม
บอกจะไปที่ขับก่อน
เดี๋ยวไปห้องพักก่อนซิ อะไรเดินเข้าไปเลย อ๋อเชิญได้เลยครับ <laughs> ว้าวสวยไหม สวยเลยอ่ะออเด
ถ้าจะรองเท้าตรงไหน
ต้องใส่รองเท้าตรงนู้นไง ออเดนอนตรงไหนนะวันนี้
น้องเลือกนอนได้ค่ะเป็นด้านใน
อ๋อมีด้านในด้วยออเดไปดูด้านในสิ ว้าวสองเตียงเลย โอ้ ป้าขอนอนกับออเดด้วยได้ไหมอ่ะ
นอนข้างล่างแต่ไม่นอนนะปวด
เหรอคะ
ไม่นอนกับป๊าป๊าข้างล่างเฮ้ยมีตุ๊กตาด้วย
ได้เลย มีตุ๊กตาด้วยเหรอคะ
เอาไว้ให้มันกอดเหรอ
ไว้ให้ออเดกอดไงกอดนอนไงวันนี้
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหมคะ
ตัวเล็กจิ๋ว
จิ๋วจิ๋ว
อาชีอาชี มาห้าปุ่นได้นะ
ได้สิ
เขาไม่ให้ติด
เอาไปดู
อุ้ย
เฮ้ยห้องอะไรเนี่ยห้องข้างนอกด้วยใช่ไหมห้องนอนข้างนอก
เราเสียมา
ห้องนั่งเขาเล่นข้างนอกไงเอาไปดูห้องอาบน้ำซิเป็นยังไงบ้าง ห้องอาบน้ำว่าเดย์อยู่ไหน ครับขอบคุณครับ ใช่กระต่าย ห้องน้ำว่าเดย์อุ้ยลูกใหญ่มากเลยอันเนี้ยดูสิ ใหญ่มากเลยตัว
ไม่รู้
จริงตัวปลอม
ตาบอ
แต่ว่าถ้าอยากจะเปิด
ตัวปลอมหรือเปล่า
ด้านล่างมันสามารถเปิดจากระเบียงทางด้านนอก
เต่า
อุ้ยเต่า
ไม่กินด้วย
อุ้ย อะไรวะอุ้ยมีอ่างด้วยเอาเด้
มีตลาด
โอ้ ยต้องมีกระต่ายแอบมองเลย
มีตลาดเจอเล็ก
มีกระต่ายตัวเล็กด้วยเหรอคะ
มาม่าอยากเลี้ยงมากเลยอ่ะ
โอ้น่ารักเลย
ไอ้เข้าไปได้ไหมอ่ะได้ไหม
อ่ะลองลงไปดูไหมแกล้งอาบไงแกล้งอาบอุ้ยมีสไลเดอร์ด้วยนะ มันเป็นสไลเดอร์เหรออุ้ย
โอ้เจ็บตูด
<laughs> เฮ้ยน่าเล่นจังเลยอ่ะนี่ นี่เดี๋ยวป๊าจะอาบตรงนี้เลยเดี๋ยวป๊าจะอาบน้ำตรงนี้เลยนะเพราะน้ำมันจะไหลตกลงมาตรงนี้เลย ดูกระจกใหญ่มากเลยอะเด ดูสิ
ตรงนี้ทำได้หมดเลย ขนมอยู่ข้างในมีสาหร่ายด้วย
ไหนดูสิไหนขนมอ่ะไหนไม่เห็นมีขนมเลย นี่อ่ะของกินได้หมดเลยเขาให้กินหมดเลยนี่มีขนมอเดด้วยเนี่ย นี่เดี๋ยวอเดเดี๋ยวดูกับป๊านะป๊าจะเปิดอะไรให้ดู มีไหมเนี่ย เอาไหม เฮ้ย ให้มันเยอะๆเลย
ไม่เอาปิด
ให้มันเต็มๆเลยเนี่ยป๊าอาบเป็นน้ำฝนไงเหมือนเราเล่นฝนเลย เอาไหม โอ้ยอดีทำเป็นรถไฟเลยเหรอเนี่ยมีสวนสัตว์ด้วยเหรอ
ไอ้ทำเองเลยอะ
รอ ทำรถไฟสวนสัตว์เลยเหรอคะ
อุ้ย
ไหนดูสิรถไฟไหนเอาเดนปูนที่เอาเดนลากไปดิ ลากรถไฟดิ
มันตึกแล้วอะ
ใช่เอาเดนก็เข้าไปนอนได้นะในเต็นท์เนี่ย ใช่ไหม เอาเดนลากไปเลยลาก ไปเลย
E I E I O
ลากไปเลย เฮ้ยลากมันขาดหมดแล้ว ขาดหมดแล้วเอาเลยลากไปหาสวนสัตว์นี่เป็นสวนสัตว์ที่ ลากสวนสัตว์นี่
ใช่เหรอ
โอ้ยสวนสัตว์ ว้าว อุ้ยเอ้ารถไฟทำไมเหลือแค่นี้อ่ะ นี่ รถไฟอยู่ตรงนี้ ไปเลยปุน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  ปุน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 
ไม่เอามา
ไม่เอา
ดีดี
ไม่เอา
จีราตีตียับติวไม่ได้ต้องนอน
เอ้าทำไมอ่ะไม่นั่งอ่ะไม่ยืนอ่ะ
นี่ไง
นี่ไงยืนได้
อันนี้มันลง
มันล้มอยู่เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวลากไปเลยลากรถไฟ
อันนี้ใจดีอันนี้
ลงไป
ค่อยดี
ไว้จะผ่านสวนสัตว์แล้วนะครับจะพาชมสวนสัตว์นะครับเอ้า
จีราลง
จะพาชมสวนสัตว์นะครับจะพาชมม้านะครับไปเลยครับวนรอบไปทีนึงวนรอบไปทีนึงนะครับว้าวสวนสัตว์สวยมากเลย กลับบ้านดีกว่า บ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าปุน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  โอ้เดระบายสีเมโลดี้ด้วยเหรอเนี่ยเมโลดี้สีอะไรอ่ะ เมโลดี้สีชมพูเหรอคะว้าว
วาดหน้าเลยวาดอันนี้ด้วย
วาดหน้าวาดหน้าโอเคเจอกัน ว้าว audrey เสร็จแล้วไหนดูซิ อันไหนของ audrey เนี่ย นี่ของ audrey เหรอคะโอ้สวยจังเลย วาดนานเลยใช่ไหมนี่ของใครเนี่ย mermaid อ่ะ
ไม่มีของนี้
ของมามีเหรอคะ เดี๋ยวโชว์ผลงานให้ดูซิ โชว์ผลงานให้ดูซิ ว้าวแล้วกี่ดาวเนี่ย
ไม่รู้
<laughs>
11
11เลยเหรอคะ
11ไอเขียนเอง
อ่ะ โอ้ลูกแรกก็เน่าแล้ว เล่นเป็นเหรอไง เล่นเป็นเหรอไงคะ อุ้ย ใช่เหรอ เฮ้ยเดเล่นเป็นด้วยเหรอ อ๋อช่องสีขาวอย่างเดียวใช่ไหม โอ้โหใช่เหรอคะ เดี๋ยวไปขี่กระต่ายไปหากระต่ายตัวไหนขี่ไป ตัวไหน ขี่ตัวไหนได้ ขี่ตัวไหนได้อ่ะลองขี่ตัวนี้สิ อุ้ย ได้ไหม อุ้ยน่ารักอ่ะกระต่ายน้อย อ่ะตัวนี้สิ ตัวนี้น่าจะขี่ได้นะเพราะมีคนจับเยอะ เนี่ยเห็นไหม มีคนจับเยอะแสดงว่าขี่ได้
นี้เธอฉี่
ไปเล่นสนามเด็กเล่นไป ไปไหมคะ มีสนามเด็กเล่นของเด็กด้วยนะ มาเอาเลยส่องกระจกสิเนี่ย ไปได้เลยครับ อยากเล่นอะไรก่อน โยนโยนเหรอนี่เดี๋ยวป้าโยนให้ดู
หยุด
อ่ะอันนี้โยนไหนก่อน โยนให้เข้าห่วงนะ1 2 3ว้าว อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว้าว ไม่เป็นไร <laughs> เย้ อันนี้เขาให้มุดมุด มุดมุดได้ นี่อันนี้เริ่มจากนี้ก่อนเล็กๆอันสูงๆก่อนอะ มุดมุดนี่แอนตัวเงี้ย ฮะ เออได้ไหม ได้ไหม เอาไหมเอาไหม ว้ายไม่รอดไปดิค่อยๆอย่างเงี้ย ฮะ อึบอึบอึบเออได้แล้วตาเลเวล2เลเวล2แล้วนะอ่ะไป ถึงอะไร อ่ะอ่ะ อ่ะผ่านเลเวล3ว้าวยากแล้ว ว้ายมุดทำไมเราต้องแอนนี่ อ่ะกระโดดลงไปเลย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยมันคือที่กระโดดเหรอเนี่ย มันเป็นหลุมกระโดดเหรอ
จะไปอันนี้ สูง
นี่ต่อไปเอาดิ แกว่งแกว่งชิงช้าไปเลย เอาชิงช้าไหน ชิงช้านี่ไหม ชิงช้านี่เหรอ ค่อยๆนะเบาๆเบาๆบอกให้ เบาๆใช่ไหม พอยัง โอเค ไปอื่นต่อ ไปอื่นต่อไปปีนอ่ะ ปีนป่ายปีนป่ายไป ฝึก ฝึกความแข็งแรงใช่
ต้องสั่นไม่สั่น
แล้วแต่ ความถนัดหนูอ่ะหนูถนัดไหม ได้ไหม ไม่ได้เอานู้นเอาเริ่มจากนู้นเลย นี่เริ่มจากนี้เลย ปีนขึ้นไปเลยนี่ทดสอบความแข็งแรงของอเด ได้ไหม ไม่ได้หรอนี่อ่ะโหนโหนอ่ะ โหนโหนอ่ะ โหนโหนผ่านไหม ว้าว ได้ด้วยเหรอ ว้าว ได้ด้วยโหนได้แต่ปีนไม่ได้ใช่ไหมเอาเดปีนไม่เป็นใช่ไหม เอาเดปีนเชือกไม่เป็นใช่ไหมคะ อาเดเอเอไหม เอเอนี่ไหมเปไง อ่ะไป อึบอึบ <laughs> อะไรนี่เหรออ่ะขึ้นไปขึ้นไปเลย ไม่เปียกเอาได้เหยียบได้ เอามือหัว อ่ะผลักไปเลยผลักให้ล้มไปเลย <laughs> แล้วก็ต่อให้เป็นเหมือนที่บ้านเลย เอาไหม ไม่เอานะโอเค ไปฮะ อันนี้คือ สัตว์ที่อยู่ในนิทานไง ถ้าเดตีได้ทุกหลุมอ่ะ สัตว์ต่างๆก็จะออกมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ออเดต้องทำภารกิจให้ได้นะตอนเช้าอ่ะรู้เปล่า เนี่ยฮะเดินไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมสัตว์เนี่ยเห็นไหมเอาเดดูสัตว์ดิเอาเดลองมาจับสัตว์สิ ว่ามันแข็งไหมเป็นหินไหม
มีใครอยากไหมอ่ะ
นะลองจับดูสิ แข็งเลย เพราะว่าสัตว์ต่างๆอ่ะ
อันนี้คืออะไร
โดนสาปให้เป็นหินไปหมดเลย
อุ้ยชายจริง
ทรายจริงนะ ไม่ใช่ทรายปลอมนะนี่เหมือนนี่ตัวนี้เหมือนกันเห็นไหม ตัวอะไรหมาป่ากับกระต่าย เนี่ย
หมาป่าไอ้ดักที
ใช่หมาป่า ไม่กลัวมันกัดแล้วไง เดี๋ยวมันกลายร่างเป็นตัวจริงแล้วเอาเดมโดนกัดเลยนะ
เดดูน้องกระต่าย
มาไปขี่ได้ไหม
นู่นไปดูต้นไม้
อะไร อะไรอ่ะ
ต้นไม้พูดได้นะ เนี่ยเอาเด
มาพูดได้ไหมอ่ะ
ใช่มีต้นไม้พูดได้ด้วยเนี่ย เพราะตอนนี้มันโดนสาปอยู่ไง
เป็นขาบอลเหรอ
ใช่โดนสาปให้เป็นหินไง มันก็เลยพูดไม่ได้เลย เนี่ย
มันเป็นหิน
ไอ้ลองมาจับดูสิ จะพูดได้หรือเปล่า
ไม่เอา
อันนี้มันโดนสาปเป็นหินอยู่ไงก็เลยพูดไม่ได้ เนี่ยเอาเดี๋ยวไปทางนี้ต่อมนุษย์ที่เป็นครึ่งม้าครึ่งคน เห็นเปล่า
บ้านรู้คืออะไร
เนี่ยมีม้ามีคนด้วย
โอ้แม่
เห็นไหม mermaid ก็กลายเป็นหินด้วย ใช่เห็นไหม mermaid ก็กลายเป็นหินด้วย แข็งไหม
แข็ง
ถ้าเอาเดตีให้ครบทุกหลุมนะ จะกลายเป็นของจริงเลย เอาเดดูกบ กบดิ อันนี้เป็นเจ้าชายนะเอาเดกบเจ้าชาย ใช่เพราะดูดิเห็นไหมมีอยู่ข้างบนด้วยอะไรอยู่ข้างบนด้วย มงกุฎอยู่ข้างบนน่ะเห็นไหมที่สวมมงกุฎอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นเจ้าชายกบนะ นี่มีแมงมุมใหญ่ด้วย
มันเป็นหัวปลอมเหรอ
โอ้แมงสไปเดอร์แมนยักษ์เลยอ่ะ
มันเป็นหัวปลอมเหรอ
ใช่ big big สไปเดอร์แมนเลยเนี่ย
อันนี้อะไร
สไปเดอร์แมนนี่รังสไปเดอร์แมนไงสไปเดอร์แมนอยู่ตรงรัง audrey ไม่กลัวเหรอไง อันนี้ลองจับปาก สิลองจับปากสิ
ทำไมอ่ะ
จับได้ไหมมันแข็งแล้ว มันตัวแข็งอยู่จับได้ถ้าตัวไม่แข็งจับไม่ได้แล้วนะ
มัน
เอาเดี๋ยวเข้าไปในถ้ำที่มันมีอะไรเนี่ย ไปดูก่อน
ไม่น่ากลัวหรอ
ไม่น่ากลัวมันสว่างแล้ว
อุ้ย สว่างมาก
สว่างมากเลย
แล้วก็ออกตรงนี้
อ๋อทางนี้ไปเลย เห็นไหมไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่นิดเดียวเอง
มีแค่นิดเดียวเอง
แล้วก็ไปทางอื่นแล้วเขาไม่ไปไหน
แล้วไป นี่มีเดินอยู่นะ บ๊ายบายเดี๋ยวมาตีกบกันนะคะ เดี๋ยวมาตีกบกันนะคะมาตีกบหรือตีกบ ตีกบนะไม่ใช่ตีกบ บ๊ายบายแมงมุมสไปเดอร์แมน อะไรตอนเช้ามาตีกบกันนะคะ
เรา
สำหรับวันนี้นอนก่อนนะคะ
ถ้ามันนี่ลาไปก่อนนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ audrey ด้วยนะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย